น้องชายใบเตยประกาศข่าวร้าย ความหวังเดียวของแมนและใบเตย เสียชีวิตลงแล้ว ต้องบอกว่าล่าสุดน้องชายใบเตยหัวใจสลาย ประกาศข่าวร้าย ความหวังเดียวของบ้านที่ดีเจแมนและใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัว ได้เสียชีวิตลงแล้ว เรียกได้ว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตอีกครั้ง สำหรับนักร้องลูกทุ่งดัง ใบเตย สุธีวัน หลังเธอนั้นประกาศข่าวร้ายในชีวิต เสาหลักของครอบครัว ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องชาย เกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถล้ม ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง กะโหลกแตก โดยเขาคนนั้นเป็นคนที่วางแผนไว้ว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับดีเจแมนและใบเตย จะเป็นผู้ช่วยดันพยุงครอบครัว และดูแลครอบครัวต่อจากเธอต่อมาใบเตย สุธีวันนั้นได้เผยวินาทีปล่อยโฮ แทบขาดใจ รอปาฏิหาริย์หลังความหวังเดียวของบ้าน เกิดอุบัติเหตุ หลังผ่าตัดยังไม่ฟื้น และล่าสุดน้องชายใบเตยหัวใจสลาย ประกาศข่าวร้าย ความหวังเดียวของบ้านที่ดีเจแมนและใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัว ได้เสียชีวิตแล้ว โดยระบุว่าวันนี้เวลาเที่ยงคืน1นาที พี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ลูกขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆ ที่ดูแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ